เราจะเห็นภาพนี้บ่อยๆนะคะในเดสก์ท็อปของคอมพิวเตอร์หรือมือถือที่ชื่อว่า Blue Pond นะ Blue pond บ่อน้ำสีฟ้าที่ฮอกไกโดค่ะ
เออ
พี่ย่าจะพาเราไปชมของจริง แล้วก็บุกร้านขายสินค้าการ์ตูนชื่อดัง อังปังแมน
เฮ้ยอังปังแมนเหรอ
เออ ชอบนี่อันนี้
โอ้นานมากแล้วเนาะอังปังแมน
อยากได้โดเรมอนนะพี่ย่า
คือรูปนี้ที่เราเห็น
รูปนี้เราจะเห็นกันบ่อยเหมือนกัน
อุ้ยสวยเกินอ่ะหนูว่า
จริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศรู้สึกจะอยู่ที่อากาศ-2 องศาที่ฮอกไกโด
นี่คือพี่ย่าถ่ายเองเหรอฮะโทษทีนี่คือพี่ย่าถ่ายเหรอโอ้สวยมากเลยอะ
สวยมากเลยอะสวยเนาะ ใช่ สวยมาก
ฮอกไกโดตอนนี้อากาศ-2 -3 นะ
นี่เดี๋ยวไปอีกไปวันที่4 ธันวา
ไปไหนทำไมมีโอกาสเดินทาง
ไปญี่ปุ่นเพราะว่าผมตอนนี้คือคุยกับลูกค้าเยอะ
ลูกค้าอะไร
คุยว่าอะไรคุยว่าอะไรไหนพูดดิ
ช่วงนี้ว่างครับ <laughs> ของานหน่อย
เออไปดู
ไม่ก็ไปอ่ะ
VTR ของพี่ย่าดีกว่าค่ะ
ดีกว่า
ว่าเป็นยังไง อุ้ยอยากไปบ้างอ่ะ
อ๋อ
จะมาแช่ออนเซ็นนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีเด็กงอน ไม่ยอมลุกเลยอะนอนเป็นหุ่นอยู่ตรงเนี้ย ลีอา ไปเร็ว ไม่ไปใช่ไหม อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นั่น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 คลุกอยู่กับพื้นยังไงล่ะเนี่ย ดูดูดู ลีอา
มีแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ้าที่เขา
ลีอา ไปงอนงอน ลุกขึ้น ไปกันดีกว่า ในจอคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีอยู่ที่หนึ่งที่สวยมากๆเลยเป็นรูปภาพที่เป็นน้ำสีฟ้าๆแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นใช่ไหมคะ ก็คือ Blue Pond นั่นเองที่ BA ฟูรานโนซึ่งตอนนี้ที่อยู่ที่ตรงนี้แล้ว สวยจริงๆ สวยมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นจังเลยได้มาสัมผัส แล้วก็บรรยากาศนะหิมะกำลังตก แล้วก็อุณหภูมิ-1กำลังหนาวด้วยใจเลยทีเดียว มาพร้อมกับนี่เลย อีกหนึ่งหุ่น ยังงอนไม่หายค่ะ ลุกขึ้นได้ละปะ ปะ ปะ เอ้ย เอ้ย อ่ะเกาะเป็นลูกลิง อ่ะ ไป และตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ Ningle Terrace ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของฟูรานโนนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีแบบของฝากเยอะแยะมากมายเป็นงาน handmade มีทำจากเทียนทำจากไม้ทำจากกระดาษ แล้วก็จะเป็นแบบ เป็นเหมือน บ้านเล็กๆทำด้วยไม้อยู่กลางป่าแต่ละหลังแต่ละหลังก็จะเป็นร้านค้าแต่ละร้าน และตอนนี้เนี่ยที่เนี้ยอยู่เนี่ยที่ถืออยู่คือนมย่างขึ้นชื่อมากของที่นี่ใครมาแล้วไม่ได้ทานนี่รับรองว่าเชยมาก คือข้างบนเนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือนที่เราเอามาร์ชเมลโล่เนี่ยไปย่าง แล้วมันก็จะเป็นดำๆแบบนี้ ส่วนข้างในเนี่ยก็จะเป็นนมแล้วก็ไอศครีม รสชาติเนี่ยอร่อยล้ำมาก ซึ่งถ้าเราทานควบคู่กันไปเนี่ยจะแล้วเพราะข้างบนเนี่ยจะหวาน ส่วนข้างล่างก็จะจืดหน่อย พอทานด้วยกันนะ เหมือนทานมาร์ชเมลโล่จริงๆอะแต่ว่าข้างในเหมือนแบบ คล้ายๆวิปครีมอะ อร่อยต้องลองค่ะต้องลองอิจฉาแม่ ตอนนี้อยู่กันที่ร้านอังปังแมนเป็นของเล่นของเด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าใครได้ดูการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะรู้จักนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ของเล่นเพียบเด็กๆชอบกันใหญ่สนุกสนานกันใหญ่เลย สนุกเหรอ นี่นะ ขอแบบของเล่นเอากลับไปเพียบเลยจะขอเอากลองกลับขอเอาลูกบอลในนี้กลับไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะลียา
โอ้ยดีจังเลย
อยากไปอ่ะ
จริงๆน่าจะเอากูไปนะกูไปเป็นเพื่อนลียาได้เลย
กดสิกดเลยกดตรงนี้ subscribe ตรงนี้เราจะมีคลิปดีๆฮอตๆมาให้คุณดูทุกวันกดเลย